ท่านผู้ชม ผมชยงคณะสิทธิ์ประธานบริษัทหนูทองคำกรุ๊ป วันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจาก คุณพี่ชายนะครับพี่ชายท่านหนึ่งก็คือผู้กองสมยศผู้กองสวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน ผู้กองเนี่ยต้องบอกเลยว่า เรารู้จักกันมา หลายปีละ แล้ววันนี้มีโอกาสได้มาภาคเหนือนะครับมาเยี่ยมอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็มาเจอผู้กองสมยศนะครับผู้กองเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่เห็นคือโรคประจำตัวอะไรครับผู้กองเชิญบอกผู้ชมนิดนึงครับ
เกี่ยวกับโรคเลือดสมอง
โรคสมองในเลือดเส้นเลือดตีบในสมอง
เส้นเลือดตี
ครับ
บ ตอนแรกตี
ครับ
บจนลิ้นตัวเองแข็ง
ลิ้นแข็งพูดไม่ได้
ลิ้นแข็งพูดได้แต่ไม่ชัด
พูดไม่ชัด
แล้วก็เพื่อนบอกว่าเอ้ยเพื่อน ไปซื้อ เหล้าให้สักแบนดิแม่โขงนะ
จ้า จ้าจ้า
ไปถึงเซเว่นก็ พูดไม่ชัดอยู่แล้ว
จ้า
น้องๆขอเหล้าหนึ่งเบิบ
แล้วเป็นยังไงบ้างกินเหล้าไปแล้ว
มันไม่ใช่แบรนด์สักอะ
มันเป็นไง
คือมัน พูดกับเขาไม่ชัดไง
อ๋อจ้าจ้า
พอลิ้นมันแข็งเท่านั้น
จ้า แล้วก็เป็นมากี่ปีแล้วครับอาการโรค
เป็นตั้งแต่59
59นะครับปีนี้63
59เนี่ยอุดตัน
อุดตัน จ้ะ แล้วก็
แล้วก็ปี
ปี60
60 61นี่
61
มาปลี
เส้นเลือดปีนะครับเส้นเลือดปีเกือบแตกแล้วครับท่านผู้ชมเกือบแตกแล้ว
ก่อน ป ลีนี่มันทำให้
กล้ามเนื้อด้านซ้ายอ่อนแรงไปเลย
เ
ถูกต้องไหมครับ
ป็นเอาเพื่อครึ่งซีก
อัมพฤกษ์ครึ่งซีกครับผู้กองสมยศของเรา
มือขวาใช้ได้ตีนขวาใช้ได้
จ้ะ
แต่ข้างซ้ายจะไม่ถนัด
ชา ไม่ถนัดเนาะโอเค
ดิ้นได้แค่นี้
โอเค วันนี้นะครับบริษัทหนูทองคำนะครับได้รับเก็บจากผู้กองสมยศนะให้ทดสอบผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่22เดือนเมษายนนะครับ2563นะครับวันนี้ผู้กองสมยศนะครับได้ทานผลิตภัณฑ์งาดำของเรานะครับซึ่งเป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับวันนี้ผู้กองสมยศได้ทานไป2เม็ด 2เม็ดเช้า2เม็ดเย็น แล้วเดี๋ยว เราจะมาติดตามนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปว่าหลังจากทานน้ำมันงาดำไปแล้วเนี่ย1ชุดมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของผู้กองสมยศนะครับจากที่เป็นบุคคลที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติวันนี้ก็อยากจะให้บริษัทหนูทองคำได้ดูแลบุคคลอันเป็นประโยชน์ของประเทศชาตินะครับให้กลับมาเดินเหินได้สะดวกมาขับรถได้ผู้กองมีความสุขไหมครับถ้าขับรถได้ นะครับไปนาไปไร่ได้นะครับก็ใช้ชีวิตบั้นปลายของราชการนะครับในวัยเกษียณได้เหมือนคนทั่วไปยังไงขอบคุณผู้กองนะครับที่ให้เกียรติกับบริษัทหนูทองคำสวัสดีครับท่านผู้ชม